คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
คุณออนจะมาเล่าเรื่องราวสมัยที่ได้ไปอาศัยอยู่กับพี่สาว แล้วก็พี่เขยในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้ จนทำให้ได้พบเจอกับเหตุการณ์ชวนขนลุก เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วครับ ร้องอีกสิ กูชอบ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณออนกันเลยครับ สวัสดีครับคุณออน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณออนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ตอนนี้อยู่พัฒนาการค่ะ
อยู่แถวแถวพัฒนาการนะ
ใช่ค่ะ
คุณออนกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
เพิ่งครั้งแรกค่ะ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นย้อนหลังค่ะ
แสดงว่ามีฟังสดบ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เอ้ย ฟังสดนี่จบรายการไหมฮะ
เอ่อประมาณสายที่สี่
เฮ้ยกลางๆ
โดยประมาณค่ะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
ที่เหลือก็มาฟังย้อนหลังเอา
ใช่ค่ะ
เออ ทีนี้มาถึงเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันคุณออนครับ
ค่ะ
ทางทีมงานฝากมาบอกคุณออนว่าคุณออนเล่าช้าๆนะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตัวเองเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นตัวของคุณออนได้ไปอาศัยอยู่กับพี่สาวแล้วก็พี่เขยในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อของหมู่บ้านสถานที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงนะ
ได้ค่ะ
ร้องอีกสิกูชอบเป็นยังไงครับ เรื่องนี้คุณออน
ค่ะโดยก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เล็กจนโตนะคะออนก็คิดมาตลอดว่าผีหรือว่าวิญญาณเนี่ยค่ะก็คงจะเป็นแค่พลังงานบางอย่างเงี้ยค่ะที่เขาอาจจะแค่ปรากฏตัวให้เราแค่ตกใจหรือหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าหลังจาก เกิดเหตุการณ์นี้ค่ะก็ทำให้ออนแบบเปลี่ยนความคิดไปเลยว่าสิ่งที่เราคิดมาตลอดมันผิด
อืม ครับ
นะคะจริงๆแล้วคือเขาทำอะไรเราได้มากกว่านั้นนะคะ
อืม มากกว่าหลอก
ใช่ค่ะ
เออเออ
ค่ะก็คือเรื่องนี้อะค่ะเกิดขึ้นกับตัวออนเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะคะ
ครับ
โดยจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เนี้ยค่ะก็คือเริ่มจากเอ่อพ่อกับแม่ออนเนี่ยค่ะก็คือย้ายไป ทำงานนะคะจากบ้านเกิดนะคะย้ายไปที่หาดใหญ่นะคะไปทำงาน พอออนเรียนจบมปลายเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสได้ตามไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ
อยู่ต่อมาไม่นานเนี่ยค่ะพี่สาวกับพี่เขยเนี่ย
อืม
เขาก็โทรไปหานะคะแล้วก็บอกว่าเอ่อ อยากจะมี plan ว่าอยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะจากเดิมที่แยกตัวไปทำงานที่อื่นนะคะ
ครับ อืม
ก็อยากให้แม่นะคะช่วยดูบ้านมือสองเอาไว้ให้สักหลังนึงให้มันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้ออนกับแม่ก็เออก็ดีนะก็พยายามที่จะเอ่อหานะคะว่ามีหลังไหนบ้างที่เขาประกาศขายในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็หาเท่าไหร่ก็ ไม่เจอค่ะ พอมีก็อาจจะเกินงบที่เราตั้งไว้นะคะ
ครับ
ทีนี้พอ พอจะล้มเลิกพรอเจกต์นี้ไปแล้วค่ะพี่แจ๊ค
อืม
อ่า อยู่มาวันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ของโครงการน่ะค่ะ เขาก็โทรหาคุณแม่ว่า เอ่อ ได้ข่าวว่าพี่มีหาบ้านอยู่หรือเปล่า ตอนเนี้ยค่ะมีบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านเขาฝากขายเรามานะ แต่ว่า
อืม
มันเป็นแค่บ้านเหมือนห้องแถวอะค่ะ บ้านชั้นเดียวพี่โอเคหรือเปล่าจะมาดูก่อนไหม อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้ออนกับคุณแม่ก็เลยตัดสินใจว่า เออ เดี๋ยวลองไปดูก่อน ไปถึงปุ๊บบ้านนั้นก็หญ้าขึ้นรกเต็มเลยค่ะ แต่ว่าก็ข้างบ้านก็มีคนปกตินะคะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่า อ่า เรโนเวตสักนิดหนึ่งก็น่าจะโอเค ก็เลยตัดสินใจว่าเอานะคะ จนถึงวันที่พี่สาวพี่เขยย้ายมาก็บ้านใหม่ก็จะมีออนนะคะ มีพี่เขยพี่สาวอยู่ด้วยกัน สาม คนนะคะ ด้วยความที่บ้านมันเล็ก
ครับ
เล็ก ๆ อะค่ะ ไม่ได้มีห้องครัวก็คิดเอาไว้ว่าเอาไว้แค่นอนอย่างเดียว
อืมอืม
นะคะ อ่า ส่วนทำครัวหรือว่าอยู่กลางวันเป็นหลักก็จะอยู่บ้านคุณแม่
ครับ
นะคะ จนต่อมาเนี่ยค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง โดยปกติแล้วบ้านเราจะแบบมีคนแวะมาสังสรรค์แทบจะทุกวันน่ะค่ะ
อืม
ก็คือคนนู้นคนนี้ก็แวะกันไปจนกลายเป็นจุดนัดพบไปเลย
ครับ
นะคะว่าจะมาที่บ้านเราตอนเย็นทุก ทุกวัน
อืม
จนวันนั้นเนี่ยปรากฏว่า สองทุ่ม ก็แล้ว สามทุ่ม แล้ว มัน มันแปลกตรงที่ยังไม่มีใครมาอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็ อา โอเค ขอกินข้าวแล้วขึ้นนอนแล้วนะ พี่เขยก็กลับไปนอนแล้ว เหลือหนูแค่ อ่า เหลือออนกับพี่สาวนะคะ ก็นั่งทานข้าวด้วยกัน
อืม
อยู่ ๆ พี่สาวก็พูดขึ้นมาว่า "เออ วันนี้ บรรยากาศวันนี้มันแปลก ๆ เนาะ
ครับ
มันเหงาแปลกๆ"
อืม
พอได้ยินคำนั้นปุ๊บเนี่ย ออนก็ขนลุกขึ้นมาเลยอะค่ะแบบไม่มีสาเหตุ
อืม
แล้วก็ใจมันหวิว ๆ แล้วมันก็รู้สึกว่า เออ บรรยากาศมันแปลกจริง ๆ นะ มันไม่ได้แค่เหงาอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แต่มันเงียบเกินไป
อา
นะ จากเดิมที่ช่วง สองทุ่ม เนี่ยค่ะ จะมีลูกเด็กเล็กแดงวิ่งเล่น มีรถผ่านไปป่าน ผ่านมา แล้วก็มีแบบเสียงจากสัตว์เล็กสัตว์น้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังบ้านเนี่ยมันจะต้องดังบ้างอะค่ะ
ครับ
แต่วันนั้นคือกลายเป็นทุกอย่างมันเงียบ มันเงียบจนเงียบสงัดเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ ทีนี้ออนก็เลยหันไปมองหน้ากับพี่สาว พี่สาวก็เหมือนหันมาสบตากันแล้วเหมือนคิดเหมือนกันน่ะค่ะว่า เออ มันแปลก
ครับ
ก็เลย อะ รีบทานข้าวดีกว่า แล้วก็จูงมือกัน สอง พี่น้องเดินกลับไปนอนที่บ้านใหม่
อืม
ระหว่างทางเดินน่ะค่ะ บ้านทุกหลังจากปกติเขาจะเปิดไฟดูทีวี แต่วันนี้มันแปลกตรงที่ทุกหลังมันปิดไฟเงียบมืด
อืมอืม
ไปหมดเลยอะนะคะ
ครับ
จนมาถึงบ้านเนี่ยค่ะ ออนกับพี่สาวก็แยกย้ายกันทำธุระส่วนตัว ก็ออนก็อาบน้ำอะไรเสร็จก็เข้าห้องนอนอะนะคะ
ครับ
ปิดไฟแล้วก็ เป็นคนค่อนข้างนอนดึกอยู่แล้ว ก็เลยมือถือสมัยก่อนน่ะค่ะพี่แจ็ค มันไม่ได้ทำอะไรได้มากอะนะคะ แต่ว่า
ครับ
มันจะมีทีวีที่ดูผ่านมือถือได้ ออนก็เลยนอนดูทีวีไปเรื่อย ๆ ซึ่งก็ดูไปเรื่อย ๆ จนคิดว่าน่าจะดึกมากอะค่ะ
อืม
จนอยู่ ๆ ระหว่างที่เราจ้องมือถือเนี่ย องศาของการมองของเราอะค่ะ มันจะมองไปเห็นด้านหลังของมือถือเราด้วยเป็นเงาอะนะคะ
ครับ
ออนก็รู้สึกว่า เฮ้ย หางตาเรามันเห็นอะไรนะ มันไม่ควรจะมีอะไรอยู่ตรงนั้น เพราะในห้องเรา เราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อืม
นะคะ แม้เราจะปิดไฟแต่เราก็คือยังมองเห็น เงี้ยค่ะ
ครับ
ออนก็เลยลดมือถือลงมา พอลดมือถือลงมาเนี่ย ออนเห็นเป็นเงาลัก แบบเป็นเงาดำ ๆ นะคะลักษณะคล้าย
ครับ
ๆ แบบเหมือนเงาคนน่ะค่ะพี่แจ๊ค แต่ว่าผมจะฟู ๆ
อา
อยู่ตรงมุมห้อง พอออนเห็นอย่างงั้น คือออนก็ตกใจว่า เฮ้ย ใครอยู่ในห้องเรา
ครับ
พอออนคิดได้อย่างงั้นน่ะค่ะ ไอ้เจ้าเงานั่นน่ะ มันก็เลย พุ่งเข้ามาที่เตียงแล้วฟุบหายไปใต้เตียงเลยค่ะ
อา
พอเห็นอย่างงั้นออนตกใจก็กระโดดเข้าไปกระชากประตูแล้วก็เปิดไฟ ก็ไปยืนสั่นอยู่นอกห้อง แล้วก็กลับเข้ามาก้มลงมองใต้ ใต้เตียงเราว่ามันมีอะไรไหม มันก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
ครับ
ทีนี้ออนก็เลยแบบ เฮ้ย หรือว่าเราตาฝาดหรือเปล่า เรามองจอมากเกินไปหรือเปล่า
อืม
เอ่อ มันเลยตาพร่าหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ ออนก็เลยตัดสินใจว่า เออ งั้นคืนนี้เรานอนดีกว่า
ครับ
ก็ปิดไฟอะไรปุ๊บ ออนก็เดินกลับไปล้มตัวลงนอนน่ะค่ะ ทันทีที่หัวถึงหมอนน่ะค่ะพี่แจ๊ค อยู่ ๆ มันก็มีเสียงเหมือนลมอะค่ะหวิดหวิวเข้ามาในไอ้ตรงช่องหน้าต่าง มันเป็นบานเกล็ดตรงหัวนอนอะนะคะ
ครับ
แล้วเจ้าบานเกล็ดมันก็ดัง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ออนก็ เฮ้ย มันเสียงอะไร ออนก็เลยเปิดผ้าม่านดู
ครับ
กลายเป็นว่าข้างนอกมันก็เงียบสงัดอะ มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
อา
ทีนี้ออนก็เลย เอ๊ะ ทำไมวันนี้มัน
แปลกๆเออ
ความรู้สึกนี้มันแปลกใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออ
มันแปลกแล้วมันก็รู้สึกหลอน ๆ แปลก ๆ แต่เราก็กลัวก็กลัว แต่ก็ เออ มันก็จำเป็นต้องนอน ก็เลยทิ้งตัวนอน ก็พยายามหลับตา
ครับ
แต่กลายเป็นว่าพอเราหลับตาไปได้แป๊บหนึ่งเท่านั้นค่ะพี่แจ๊ค มันรู้สึกว่ามันมีอะไรขยับยุกยิก ๆ ตรงปลายเท้าอะค่ะ
ครับ
ออนก็เลยลืมตาขึ้นมอง ซึ่งในห้องอะค่ะ ถึงแม้เราจะปิดไฟก็จริง
อา
แต่ว่าไฟที่มันส่องมาจากข้างนอกอะค่ะ ผ่านผ้าม่านมามันก็ยังสลัวให้เรามองเห็นในห้องได้อะค่ะ
ครับ
ออนก็เริ่มเห็นว่ามันมีอะไรดำ ๆ ตรงปลายเท้าเรา มันค่อน ค่อย ๆ ขยับขึ้นมาให้เห็นน่ะค่ะเป็นเงา
อืม อืม
แล้วก็ชัดขึ้นเรื่อย ๆ สูงขึ้นเรื่อย ๆ จนกลายมันเป็นร่างร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงปลายเท้าออนอะค่ะ
ครับ
พอออนจ้องปุ๊บว่า เฮ้ย มันเป็นเงาคนอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ ๆ ร่างนั้นมันก็กระโดดฟุบขึ้นมาบนเตียงค่ะพี่แจ๊ค
อา
แล้วก็มานั่งยอง ๆ ค่อมตรงเข่าออนอะค่ะ
อา
พอนั่งยอง ๆ เสร็จปุ๊บเนี่ย ออนก็ด้วยอาการตกใจก็ทำท่าจะลุกนะคะ กลายเป็นว่ามันขยับไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
พอขยับกระดุกกระดิกตัวเราไม่ได้เนี่ย ออนก็เลยได้แต่มองว่า เฮ้ย มัน มันเป็นใคร อะไรเงี้ยค่ะ
อา อา
ทีนี้กลายเป็นว่าเงานั้นที่ขึ้นมาค่อมออนน่ะค่ะ ส่งเสียงออกมาเป็นเสียงหัวเราะแบบ เสียงเขาเป็นเสียงผู้หญิงแก่ ๆ อะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
หัวเราะแล้วก็ทำท่าแบบชอบอกชอบใจ แล้วก็เงยหน้าขึ้นไป
อา
มองเพดานออนอะค่ะ
อา
พอมองปุ๊บเนี่ย คอเขามันเหมือน มันเหมือนหักแบบหักไปข้างหลังอะค่ะ
อา
อ่า ออนก็เลยแบบตกใจก็กรี๊ดออกมา กลายเป็นว่าเสียงกรี๊ดเราอะมันเหมือน มันเหมือนเรากรี๊ดใส่หมอนน่ะค่ะ ที่มันไม่มีเสียงหลุดออกมา
ครับ
มันได้แค่เสียงครางแผ่วๆ
อ๋อ
ออนก็ ออนก็ยิ่งตกใจ ก็สติตอนนั้นก็คือหลุดไปแล้ว
ครับ
ค่ะ ทีนี้ออนก็เลยพยายาม พยายามจะสวดมนต์น่ะค่ะพี่แจ๊คก็
ครับ
สิ่งที่คิดได้ตอนนั้นคือ นะโมตัสสะไว้ก่อน
ครับ
พอถึงคำว่านะโมตัสสะเสร็จปุ๊บ มันก็ หายไปเลยค่ะ มันไม่มีอะไรต่อจากนั้นเลย
อืม
คือมันเหมือนมีใครเอาลบคำสวดมนต์ตรงนี้หายไปเลยไม่มีอะไรเหลือในหัวเลยทีนี้
ครับ
ออนก็ได้แต่นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีเนี้ยกลายเป็นว่าผู้หญิงแก่คนนั้นเขาก็หัวเราะ แบบเสียงเขาจะเป็นแหลม ๆ อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่อย ๆ จับตรงชายเสื้อออนอะค่ะ
อืม
ถลกขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ก้มลงมาแล้วใช้มืออะค่ะ มือเย็น ๆ แบบลูบตรงท้องออนอะค่ะ
ครับ
ลูบวนไปวนไปแล้วหัวเราะ ทีนี้พอลูบไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ออนก็เริ่มแบบกลัวแล้วจะทำยังไงต่อ อย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็เริ่มแบบ คิดจะหาทางว่า เออ ถ้าเกิดเราสวดตรงนั้นไม่ได้ งั้นเราแผ่เมตตาแล้วกัน
อืม
หนูก็จะเริ่มแบบสัพเพสัตตาเสร็จปุ๊บ หายเหมือนเดิมค่ะพี่แจ๊ค
อ้อ
มันก็ไม่มีอะไรในหัว มันก็ blank ไปอีกเหมือนเดิม
ครับ
นะคะ จนทีเนี้ยค่ะ พอออนเริ่มสวดเสร็จ เขาก็เริ่มหัวเราะ แล้วเขาก็พุ่งก้มลงมาตรงหน้าออนเลยค่ะ
อืม
ค่ะ พอก้มลงมาปุ๊บ เขาก็พูดออกมาเป็นเสียงแบบผู้หญิง
ครับ
แหบ ๆ แก่ ๆ แล้วพูดว่า "สวดเลยแหละ
เออ
ไม่สวดแล้วเว้อ
เออ
" เสียงคือเขาหมายถึงสวดอีกสิ จะไม่สวดแล้วเหรอ
เออ ภาษาอะไรอะ
นะคะ มันเป็นภาษาใต้ค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อเหรอ
เป็นคนใต้แบบ
อ้ออ้อ อ้อ
ใต้จริง ๆ อะค่ะ
อ้อ
เขาก็สวดแล สวดแล สวดแล แบบพูดเร็ว ๆแบบเนี้ยค่ะ
ๆอ้อ
แบบสวดสิ สวดสิ สวดสิ
ครับ
ทีเนี้ยพอออนตกใจ พอเห็นว่าเขาทักเราอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ เขาก็เริ่มหัวเราะแล้วใช้เล็บเขาอะค่ะ ตะกุยตรงท้องออนแบบ
อ้อ
ตะกุยไม่หยุดเลยอะค่ะ มันเหมือนลักษณะเหมือนแมวเวลาเขาฝนเล็บเราอะค่ะพี่
ครับ
พี่แจ๊ค
อ้อ ๆ ๆ
มันเจ็บมากค่ะ แล้วก็เจ็บ
อ้อ
เจ็บที่สุดในชีวิตแล้วอะค่ะ
ครับ
คือมันเหมือนใครเอามีดหรือเอาอะไรมาขูดตรงท้องเรา แล้วแบบขูดซ้ำ ๆ ซ้ำ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อา
ในระหว่างที่เขาตะกุยท้องออนเนี่ยค่ะ เขาก็ยังหัวเราะแบบ <chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ
อา
หัวเราะไม่หยุดจนแบบ ดังอยู่ตลอดเวลา มันสลับกับคำว่าสวดสิ สวดสิ สวดสิ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนทีเนี้ยสักพักหนึ่งอะ ออนได้ยินเสียงว่า พี่สาวกับพี่เขยเนี่ยค่ะ เขาก็ตื่นขึ้นมาเพื่อจะไปสวนยางนะคะ
อืม
จะไปกรีดยางกัน ทีนี้ออนก็พยายามร้องเรียกว่า เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิมอะค่ะ จนพี่สาวออนเขาก็สตาร์ตรถแล้วขับออกไปจากบ้านเลย นาทีนั้นคือออนคิดเลยว่าแบบ วันเนี้ยฉันต้องตายแน่ๆ
อืม
อืม ฉันต้องตายจริง ๆ เหรอวะเนี่ย แบบฉันต้องตายสภาพนี้เหรอ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ออนก็ร้องไห้ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
น้ำตามันก็ไหล ๆ ๆ จนเจ็บจนมัน ความเจ็บมันทำให้ความกลัวเรามันหายไปแล้วอะค่ะ
อืม
จู่ ๆ ยายแก่คนนั้นแกก็แบบหยุดแล้วก็ชะงัก ชะงักตัวเองจากที่จะกุยท้องออนอยู่อะนะคะ
ครับ
แกก็พุ่งมาทับตรงท้องออน แล้วก็ค้มลง ก้มลงมาอะค่ะ พูดใส่หน้าออนว่า "ร้องเลยแหละ มึงร้องเลย
อืม
กูชอบ"
อุ้ย
ความหมายคือมึงร้องสิ
เออ
มึงร้องอีกสิกูชอบนะแบบเนี้ยค่ะ
เออเออเออ
ทีเนี้ยพอเขาก้มลงมาแบบนั้นแล้วอะค่ะ พอเขาพูดคำนั้นจบอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เขาก้มลงมาแล้วซุกลงข้างหูออน แล้วเขาเริ่มใช้ลิ้นเลียค่ะ
อ่า
คือลิ้นเขามัน มันเลียเข้ามาในช่องหูอะค่ะ
อ่าอ่า
แล้วเลียอยู่แบบนั้น เลียซับน้ำตาเราค่ะ พร้อมกับมีเสียงกระซิบเบา
ครับ
ๆ ว่า "ร้องสิ ร้องสิ ร้องสิ
อุ้ย
ร้องเยอะ ๆ ร้องสิ" อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
กูชอบ กูชอบ ร้องสิ แล้วเขาก็เลียซับไปเลียมาอยู่แบบนั้นน่ะค่ะ
ครับ
จนสักพักหนึ่งอะค่ะ อยู่ ๆ เขาก็เงยหน้าขึ้นมองเพดาน แล้วก็หัวเราะเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
แล้วกรีดเสียงหัวเราะเหมือนคนแก่ได้ของเล่นแล้วชอบใจ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็กรีดร้อง แล้วก็คอก็พับหักไปข้างหลังดัง
อ่าโอ้ย
ทีเนี้ยพอ พอออนได้ยินอย่างนั้นเสร็จปุ๊บอะค่ะ คือออนจำได้ว่าออนกรี๊ดออกมาแล้วมันหลุดออกมาแบบเสียงกรี๊ดออนมันดังมาก
อ่า
ๆ อะค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
พอกรี๊ดได้อย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย จากหัวเขาพับอยู่อะค่ะ เขาก็ชะงักแล้วกลับเข้ามานั่งเหมือนเดิม แล้วกลับไปข่วนท้องออนเหมือนเดิม
ครับ โอ้โห
ทีเนี้ยพอข่วน ข่วน ข่วนไปข่วนมา ข่วนสักพักหนึ่ง ออนไม่รู้ว่าระยะเวลามัน มันนานแค่ไหนอะค่ะ
ครับ
สักพักออนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อะค่ะ เขาบิดกลับเข้ามาแล้วมาจอดตรงหน้าบ้านพอดี
อ่า อ่า
ไอ้เจ้าแสงไฟเนี่ยค่ะ มันก็คือแสงมอเตอร์ไซค์ของพี่สาว เขาไปถึงสวนแล้ว แต่บังเอิญว่าฝนมันตกหนัก มันกรีดไม่ได้ก็เลยกลับมา
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลให้แบบ ณ ตอนนั้นคือออนรอดมาได้ก็เพราะเขาเลยอะค่ะ
อืม อืม
คือพอ พอแสงไฟมันสาดเข้ามาในห้องอะพี่แจ๊ค
ครับ
แวบนาทีเสี้ยววินาทีนั้นน่ะค่ะ มันก็จะเห็นหน้าของยายแก่คนเนี้ยค่ะ
อ่า
ลักษณะเขาเป็นคนแก่ที่แบบหัวฟู ๆ ผอมแบบหนังหุ้มติดกระดูกเลยอะค่ะ
ครับ
ลักษณะหัวเขามันนึกถึงหัวกะโหลกศีรษะมนุษย์อะค่ะ
อ่า
ที่มีแค่กะโหลกเลย แล้วก็ตาลึก
อ่า
ๆ โบ๋ ๆ อะค่ะ
ครับ
แล้วปากก็อ้ากว้างอยู่แบบนั้น
อืม
เหมือนคนที่แบบกรามมันค้างแล้วอ้าอยู่แบบนั้นน่ะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้พอแสงมันสาดปุ๊บ เหมือนเขาตกใจว่าออนเห็นเขา แล้วเขาก็จ้องหน้าออน ทั้ง ๆ ที่เขาไม่มีลูกตานะคะ
อ่า
มันเห็นเป็นลึกดำโบ๋อย่างนั้น แต่คือเขาก็จ้องตอบกลับมา แล้วอยู่ ๆ เขาก็ พับหายไปข้างหลังเลยอะค่ะ
ครับ
เหมือนหายหลังไปเลย แล้วก็หายแวบไปเลยเหมือนกัน
อืม
ทีนี้พอลักษณะพอเขาหายไปปุ๊บเนี่ย จากเดิมที่ออนแบบกระดุกกระดิกไม่ได้เนี่ย ออนกระดิกตัวได้ค่ะพี่แจ๊ค แต่ว่าด้วยความที่
ครับ
ณ ตอนนั้นคือเรารู้สึกได้ว่าตัวเรามันหวิว มันเบาหวิว มันไม่มีแรงแม้แต่จะ
อืม
จะขานตอบ เพราะพี่สาวก็พูดในข้างนอกว่า "อุ๊ย เจ้าออนมันนอนสบายดีเนาะ ฝนตก" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ออนไม่มี ไม่มีเสียงจะตอบเลยอะค่ะ หลังจากนั้นก็คือเหมือนกับทุกอย่างมันหลุดหายไปเลย
อืม
ออนตื่นมาอีกทีน่ะค่ะ มันมีแสงตอนเช้าแล้วค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โห อืม
มันเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบ โมงเช้าอะนะคะ
ครับ
ออนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่า มันปวดเมื่อยไปทั้งตัว มันเจ็บไปทั้งตัวเลยอะค่ะ
ครับ
ทีนี้ออนก็เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำว่า คิดในใจว่า เมื่อคืนมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเรา
หรือมันฝัน
เราฝันใช่ค่ะ
เออเออ
แต่ถ้าเป็นฝันทำไมมัน มัน มันเหมือนจริงขนาดนี้มันน่ากลัวจัง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ออนก็แปรงฟันไปก็คิดย้อนถึงเรื่องเมื่อคืนไป ทีนี้พอแปรงฟันอะไรเรียบร้อย ออนก็จะไปอาบน้ำอะนะคะ ก็เปิดฝักบัวลงมา
ครับ
ทันทีที่เปิดฝักบัวแล้วน้ำมันโดนตัวออนกรี๊ดแบบสุดเสียงเลยพี่แจ๊คคือ
ทำไมอ่ะ
มันเจ็บมากค่ะ มันแสบไปหมดเลยออน
เอ้ยมันแสบใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
พอออนก้มลงไปมองตรงท้องเนี่ยค่ะ มันไม่มีตรงไหนที่มันไม่มีแผลเลยอะค่ะ
เป็นรอยข่วน
ใช่ค่ะ
ที่เขาข่วนเราที่เราคิดว่าฝันน่ะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ย
คือมันมีบางส่วนที่เป็นแค่รอยแดง
เออ
บางส่วนก็มีเลือดซิบ ๆ ออกมา
เออ
คือเสื้อที่ออนใส่นอนเมื่อคืนมันเต็มไปด้วยเลือดหมดเลยอะค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยพอเห็นอย่างนั้นคือสติแตกไปเลย คือออนก็คว้าได้ผ้าขนหนูผืนหนึ่งอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ เออ
รองเท้าก็ไม่ใส่แล้ว คือวิ่ง วิ่งใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวแล้ววิ่งไปหาคุณแม่
ครับ
ที่บ้านนะคะ จากบ้านพี่สาวกับบ้านคุณแม่ก็ห่างกันประมาณเกือบ ๆ ร้อย เมตรอะค่ะ
ครับ
วิ่งไปถึงปุ๊บออนก็แบบ สภาพคือทุกคนที่บ้านเขา เขาอยู่ด้วยกัน คือเขาหันมาเห็นออน คือเขาตกใจว่าสภาพลูกวิ่งมาแบบนี้ คือใครทำอะไรลูก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แกก็มา มากอดมาอะไร แกก็ เออ ออนเป็นอะไร เป็นอะไร อย่างเงี้ยค่ะ พี่สาวเขาก็ ก็พยายามถามว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยออนก็เลยเล่าทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบนะคะให้เขาฟัง
อืม
นะคะ ทีนี้กลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้อะนะคะ
ครับ
ท่านก็เลยพูดขึ้นมาว่า "โอ๊ย ไอ้ออนมัน มันฝัน มันละเมอ
เออ
มันข่วน มันข่วนตัวเองแน่ ๆ" อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
"มันต้องข่วนตัวเองแน่ มันฝัน" อย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยออนก็เลยไม่รู้จะทำยังไงว่าจะให้เขาเชื่อเรา ออนก็เลยเปิดผ้าขนหนูตรงนั้นเลยอะค่ะให้เขาเห็นเลยว่าแผลเรามันเป็นยังไง
ครับ อ่า
ซึ่งพอมันอยู่ในแสงที่เป็นแสงธรรมชาติ แสงปกติอะค่ะ
อ่า
มันเห็นชัดเลยพี่แจ๊คว่ารอยเล็บเนี่ยค่ะ มันเริ่มตั้งแต่ใต้หน้าอกเราอะค่ะ
อ่า
ตรงใต้ฐาน ฐานหน้าอกอะค่ะ แล้วก็เป็นรอยจิกลึกลงไปเหมือนรอยอะไรแหลม
อ่า โอ
ๆ แทงลงไป
้
แล้วก็ครูดลงมา
อ๋อ
คางมันครูดยาวลงไปเลยสะดือลงไปอีกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ มันเป็นรอยแบบมันนับไม่ถ้วนเลยพี่แจ๊ค มันไม่มีตรงไหนที่มันไม่มีรอยเลยอะค่ะ
โอ้ย อ่า
แล้วมันเจ็บมาก ทีนี้พอทุกคนเห็นแผลอย่างนั้นปุ๊บ คือป้าหนูแกก็อยู่ด้วย แกก็ตกใจว่า แกก็หันไปบอกพ่อ "ไม่นะ รอยแบบนี้มันไม่ใช่รอยข่วนตัวเองนะ
เออ
จะมีใครแบบวางมือให้มันเป็นรอยจิกแบบนั้นแล้วข่วนลงอะค่ะ
เออ
ถ้าเป็นเราข่วนตัวเองเราก็จะต้องเกาแบบไปทาง ไปทางซ้ายทางขวา"
ใช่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 
อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้คือทุกคนเห็นแผลเขาอึ้งกันไปหมด เขาตกใจ แม่ก็ร้องไห้แล้ว แม่ก็เลยบอก เออ แบบมันเกิดอะไร บ้านนี้ไม่ใช่เพิ่งอยู่อะค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่มาสักแบบเป็นปีแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ทีเนี้ยทุกคนก็หาสาเหตุกันว่า เฮ้ย มันมาจากไหน มันมาได้ยังไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่อยู่กับตัวบ้านเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยตั้งนานแล้ว ทำไมเพิ่งมาเกิด
ครับ
ค่ะ ทีเนี้ยคุณป้าออนเนี่ยค่ะ เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า "หรือใครบนบานอะไรไว้หรือเปล่า
อืม
มีใคร บ บนอะไรแล้วไม่แก้หรือเปล่า
ครับ
เขามาเอาคืนหรือเปล่า?" อย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยแม่ออนก็ "ไม่นะ" ออนบอก "เออ ออนก็เปล่านะ" อย่างเงี้ย แต่หันไปปุ๊บอะค่ะ คนที่มีพิรุธก็คือพี่สาวนะคะ
ครับ
อยู่ ๆ เขาก็นั่งหน้าซีด แล้วก็หันมาหาคุณแม่ว่า "มันจะเกี่ยวหรือเปล่า?"
อ่า
คือพี่สาวเนี่ยค่ะ คือเขาอะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่บ้านน่ะค่ะ เขาก็สังเกตว่า เออ บ้านนั้นน่ะไม่มีศาลพระภูมิ
ครับ
นะคะ ไม่มีอะไรเลย ทีนี้เขาก็เลยคิดในใจว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเรามีโชคมีลาภสักหน่อยให้ได้สัก ห้าหมื่น แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะ จะตั้งศาลพระภูมิที่บ้าน
อ่า
ค่ะ แล้วบังเอิญว่าเขาได้จริง ๆ นะคะพี่แจ๊ค แต่มันไม่ถึง ห้าหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันได้แค่ สองหมื่น อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยคิดว่า
อ่า
อืม มันไม่น่าจะเกี่ยว
มันไม่ถึงและฉันก็คิดว่าห้าหมื่นจะทำให้
มันไม่ถึง
ก็เลยไม่ทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
เขาก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยว มันไม่น่าจะอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ทีเนี้ยแม่ก็เลยบอกว่า ก็ ก็เป็นไปได้นะก็ก็ไม่รู้ว่ายังไง
เออ
พี่สาวก็เลยแบบ เขาก็เริ่มรู้สึกว่า เออ ทุกคนเหมือนโทษเขา อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เลยกลับไป แล้วก็ไปถึงปุ๊บ เขาก็จุดธูปดอกหนึ่ง แล้วก็ปักธูปลงพื้นดินหน้าบ้านน่ะค่ะ แล้วก็พูดว่า
อ่า
"บ้านเนี้ย ฉันเป็นคนซื้อนะ ฉันเป็นเจ้าของบ้าน
เออ ครับ
ฉันไม่รู้ว่าคุณน่ะมาจากไหน ฉันไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ย มันเกิดจากที่ฉันพูดหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้ามันเกิดจริง ๆ อะ คุณต้องมาเอาคืนที่ฉันสิ
ครับ
น้องฉันก็ไม่ได้รู้อะไร" อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พี่ก็ด่าแบบด่าสาดเลยอะค่ะ แล้วบอกว่า "ถ้าเป็นแบบเนี้ย ไม่อนุญาตให้มึงอยู่หรอกนะ
ครับ
มึงจะไปที่ไหนก็ไป ไม่ ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิด คือไปเลย"
ครับ
พี่ก็คือแช่งแบบ สุด ๆ ไปเลยนะคะ
อืมอืม
จนสุดท้ายแล้วอะค่ะ หลังจากนั้นคือ อืม เขาก็อยู่กันมาแบบปกติจนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยนะคะพี่แจ๊คแต่ว่าไอ้ตรงแผลออนน่ะค่ะที่มันเป็นเนี่ย
ครับ
ออนใช้เวลารักษาตรงแผลนะ ข กว่าจะหายเกือบ สี่ เดือนน่ะค่ะ
โหแสดงว่ามันเยอะมากนะ
มัน
มันหนักนะ
คือมันเป็นสะเก็ดนะคะพี่แจ๊ค มัน มันตกสะเก็ด
เออเออ
แต่ว่ามันไม่ยอมหลุดออกไปอะค่ะ
เออ เออเออ
ค่ะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นน่ะค่ะ เกือบ สี่ เดือนมันถึงจะหาย แล้วค่อย ๆ จางไปเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพี่สาวก็คือ ออนก็ไม่เคยกลับไปนอนที่บ้านนั้นอีกเลย เพราะว่ามันเหมือนกับ มัน ขวัญมันหายไปแล้วอะค่ะ จน
อืม
ออนไม่กล้าแม้กระทั่งแบบจะเข้าไปเอาเสื้อผ้าในห้องตัวเอง ต้องให้พี่สาวไปขนเสื้อผ้าออกมา
อืม
แล้วก็กลับไปนอนบ้านคุณแม่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยู่แบบนั้นมาเรื่อย ๆ จน แต่ว่า ณ ปัจจุบันก็คือบ้านนั้นขายไปแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
จะ
ก็ประมาณนี้อะค่ะ
จะถามว่าเกี่ยวไหมกับการที่เขาไปบนมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้อะถ้าจะให้มันก็ต้องเป็นตามที่ตกลงกันไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือ
ใช่ค่ะ
บุญมีแค่นั้นพลังมีแค่นั้นเอาไปครึ่งเดียวพอ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ไงถูกป่ะเออ
<chuckles> ใช่ค่ะ ทีนี้ แต่ ก็เลยไม่ไม่
เออ
ไม่ทราบสาเหตุว่า สุดท้ายแล้วเขาเป็นใคร เขามาได้ยังไง หรือว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า
แต่ว่าตั้งแต่นั้นมาคือออนก็คือหลับไม่เต็มตาเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ก็คือยังฝันแบบยังเห็นเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จนกว่าจะแบบหาย ก็คือมาอยู่กรุงเทพแล้ว ถึงจะแบบเลือน ๆ ไป อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครเคยเจออะไรแต่มีแต่คุณออนเนี่ยน่าจะโดนหนักสุดละ
ใช่ค่ะไม่เคย
ก็อย่างที่คุณออนเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกคิดว่าเออผีเนี่ยอย่างมากก็แค่หลอก แต่คิดผิดเพราะเขาทำอะไรได้
ค่ะ
มากกว่านั้น
ใช่ค่ะ
นั่นคือถึงขั้นทำร้ายไอ้ไอ้ลักษณะการข่วนแบบนี้เนี่ยชวนให้นึกถึงรายการผีต่างประเทศนะฮะรายการผีต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีการไปอยู่ตามสถานที่ที่มีประวัตินะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอาคนเนี่ยเข้าไปถ่ายแล้วก็ล็อกตัวเองในบ้านแล้วก็อยู่ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเสียงสองคือ
ค่ะ
คนที่เขา ทำรายการนะครับทั้งพิธีกรทั้งตากล้องเนี่ยมักจะโดนข่วน
ค่ะ
เออมันจะมีรอยเล็บข่วนจะมีรอยข่วนคือไม่รู้ว่ามันเซ็ตหรือว่าจริงอะนะ
อืม
มันมันเซ็ตหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ส่วนมากมันจะมีรอยข่วนเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแขกมาร่วมรายการพิธีกรเองอ่าคนที่เป็นตากล้องเอง
ค่ะ ค่ะ
เออผมก็เลยนึกถึงว่าเอ้ยหรือว่าเขาสามารถทำได้ขนาดนี้จริงๆถ้าเขามีพลังงานมากพอ
ค่ะแต่ลักษณะเขาก็คือแบบ
แล้วก็ไอ้สิ่งที่เขาทำกับคุณออนน่ะมันต้องโกรธแค้นกันมานะ
ค่ะ เหรอคะ?
อ้าวเขาทำร้ายเราขนาดนั้นน่ะ
<chuckles> คือแต่ก่อนหน้านั้น ก็คือออนไม่เคยแบบ
อ่า
ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยฝันอะไรเลยนะคะ ทั้ง ๆ ที่ออนก็คือไปนอนบ้านนั้นก่อนหน้าพี่สาวจะย้ายมาด้วยซ้ำไปอะ
อืม
ไปนอนคนเดียวนะคะแต่ก็ไม่เคยมีอะค่ะ
อืม
จนมาเกิดก็คือเกิดเหตุวันนั้นน่ะค่ะ
อืม ใช่ใช่ก็คุณออนก็พูดแล้วเมื่อกี้แหละคือมันไม่เคยมีไงแต่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนถึงต้องทำกันถึงถึงขนาดนี้ไง โอ้นะฮะแต่ทุกวันนี้อ้าวโอเคมันผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มัน
ค่ะ
ติดอยู่ในใจว่าผีทำอะไรได้มากกว่าแค่การหลอก
ใช่ค่ะ
เออนะฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทุกวันนี้บ้านหลังนี้ขายไปแล้ว
ใช่ค่ะ ขายไปแล้วค่ะ
ไม่รู้มันเกี่ยวกับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้อะสิ
<chuckles> ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะพี่แจ๊ค
เออนะครับอ้าวได้ครับคุณออนขอบคุณมากๆเลยนะที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวก
ยินดีค่ะ
ให้พวกเราได้ฟังกัน
ได้ค่ะ ยินดีค่ะพี่แจ๊คก็ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษไว้
นะขอบพระคุณมาก
ณ โอกาสนี้ด้วยนะคะ เพราะครั้งแรกเหมือนกันก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ๆอืมไม่เลยเล่ามันมาก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เออขอบพระคุณเช่นเดียวกันครับ
ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ